คุณกำลังอยู่กับบทความโลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ตลาดหุ้น SET-MAI-BB 2-3 วันที่ผ่านมามีหุ้นบางตัวถูกให้หยุดการซื้อขายหรือถูก SP 1 วัน เพราะราคาหุ้นมีการปรับตัวขึ้นมากผิดปกติ ซึ่งเข้าข่ายเป็นหุ้นที่มีการเก็งกำไรสูงผิดปกติ ที่ตลาดหลักทรัพย์ได้ออกกฎเกณฑ์หลายข้อ และหลายระดับในการที่จะป้องกันไม่ให้มีการเก็งกำไรมากเกินไป ซึ่งอาจจะทำให้ราคาหุ้นขึ้นเกินพื้นฐานไปมาก และอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่นักลงทุนได้ เกณฑ์ที่ใช้นั้นมีหลายข้อ อาจจะเริ่มตั้งแต่การดูปริมาณการซื้อขายและราคาหุ้นที่แพงเกินไป วัดจากกำไรของบริษัทเทียบกับตัวชี้วัด เช่นค่า PE เป็นต้น และก็คงมีอย่างอื่นอีกที่ผมเองก็ไม่ได้ศึกษาติดตามมากนัก และเมื่อมีหุ้นที่เข้าเกณฑ์แล้ว ก็จะถูกเพิ่มเงื่อนไขในการซื้อขาย เช่น ห้ามใช้มาจิ้น ต้องวางเงินสดเต็มจำนวนอะไรทำนองนี้ และสุดท้ายที่เป็นมาตรการสูงสุด เนื่องจากหุ้นอาจจะมีราคาแพงสูงสุด หรือเก็งกำไรสูงสุดไปแล้ว ก็คือการหยุดการซื้อขาย 1 วันดังกล่าว หลังจากการหยุดพักการซื้อขาย 1 วันดูเหมือนว่าราคาหุ้นไม่ได้ปรับตัวลงเลย แต่กลับปรับตัวขึ้นไปมากยิ่งกว่าเดิม ซึ่งก็หมายความว่ามาตรการในการลดการเก็งกำไรไม่ได้ผลเลย แต่อาจจะยิ่งเพิ่มการเก็งกำไรขึ้นไปอีก ผมเองดูแล้วก็รู้สึกว่าเป็นมาตรการที่เบามาก คล้ายๆกับคนที่ทำผิดคดีข่มขืน แต่ถูกลงโทษตีก้น1ที และผมเองก็ไม่เข้าใจว่าการหยุดให้พักซื้อขาย1วันนั้นจะทำให้คนคิดคำนึงว่ามันเป็นหุ้นเก็งกำไรที่นักลงทุนควรหลีกเลี่ยงได้อย่างไร ว่าที่จริงคนอาจจะยิ่งคิดว่านี่คือหุ้นที่จะเก็งกำไรกันรุนแรงขึ้น และเขาก็อาจจะชอบที่จะเล่นเพิ่มขึ้น เพราะมันเหมือนเป็นสปอตไลท์ส่องให้หุ้นเด่นขึ้น และเรียกให้คนเข้ามาเก็งกำไรมากขึ้นด้วยซ้ำ ผมเองไม่รู้ว่าหลังจากการหยุดซื้อขายหุ้น1วันไปแล้วจะมีมาตรการอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีก็แสดงว่าหุ้นก็คงสามารถแสดงอภินิหารต่อไปได้เรื่อยๆ จนวันหนึ่งอาจจะมีขนาดเป็นล้านล้านบาท และใหญ่ที่สุดในตลาดก็ได้ เพราะสำหรับผมแล้วอาการของหุ้นที่ขึ้นไปแบบหลุดโลกได้นั้น ก็คือหุ้นที่ถูก corner อย่างรุนแรง มีคนที่ถือหุ้นและพร้อมขายน้อยเกินไป ในขณะที่คนซื้อนั้นคุมราคาหุ้นได้เบ็ดเสร็จและถ้าไม่แก้ไขปัญหานี้ ปัญหาจะตามมาและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และในอนาคตก็อาจจะมีหุ้นที่ถูก corner อย่างรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ว่าที่จริงทุกวันนี้ก็มีหุ้นจำนวนมากในตลาดถูก corner อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะไม่รุนแรงเท่า และราคาหุ้นอาจจะแพงเกินไป 3 สัก 4 เท่า จากราคาที่ควรจะเป็น และมูลค่าหุ้นอาจจะขึ้นไปแตะในระดับแสนล้าน หรือใกล้ๆแสนล้านบาทเท่านั้น แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ตลาดหุ้นไทยก็จะเริ่มขาดความน่าเชื่อถือ ในแง่ที่ว่าราคาหุ้นจำนวนมาก ไม่สะท้อนพื้นฐานของกิจการที่ควรจะเป็น หรือเป็นตลาดเก็งกำไร ที่คนที่ต้องการลงทุนระยะยาวไม่อยากเข้ามาลงทุน เพราะเต็มไปด้วยความเสี่ยงที่ไม่สามารถประเมินได้ ถ้าถามว่าเราสามารถแก้ปัญหาการ corner หุ้นหรือถูก corner ได้ไหม ผมคิดว่าพอทำได้ในระดับหนึ่ง อย่างน้อยก็แก้ปัญหาหุ้นที่ถูก corner รุนแรงได้แน่ ถ้าตั้งใจที่จะทำ แต่การ corner แบบเบาๆนั้นอาจจะยากเนื่องจากโครงสร้างของหุ้น และตลาดหุ้นไทยนั้น เอื้ออำนวยมากในการทำ เฉพาะอย่างยิ่งคือหุ้นมีขนาดเล็ก และหรือมีหุ้นที่มี free float น้อย แม้แต่ในหุ้นขนาดใหญ่จำนวนหนึ่ง และระบบกฎหมายและภาษีของไทยเอื้ออำนวยมาก เหนือสิ่งอื่นใดก็คือเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นใหญ่ของไทย ยังเป็นบุคคลธรรมดาจำนวนมาก และเขาเหล่านั้นมีแรงจูงใจ ที่จะทำให้ราคาหุ้นของตนวิ่งขึ้นไปสูงสุดเท่าที่จะทำได้ โดยเฉพาะเมื่อมันไม่มีกฎหมาย หรือแม้แต่จริยธรรม ว่าที่จริงหลายคนกลายเป็นฮีโร่ด้วยซ้ำที่สามารถสร้างมูลค่าหุ้นได้แบบเหลือเชื่อผมเองคงไม่บอกว่าจะทำอย่างไรที่จะป้องกัน และก็คิดว่าคงไม่มีใครอยากเสนอมาตรการที่จะทำให้ราคาหุ้นตกหรือลดลงแบบหายนะ คนที่อยู่ในวงการลงทุนแทบทั้งหมดนั้น มักจะมีผลประโยชน์จากการที่หุ้นขึ้นทั้งนั้น แต่การที่ปล่อยให้หุ้นขึ้นไปเรื่อยๆนั้น ในที่สุดมันก็ต้องตกลงมา และผลร้ายที่จะเกิดขึ้นในเวลานั้น รวมถึงความผิดปกติอีกหลายๆอย่างก่อนถึงวันนั้น ก็อาจจะก่อให้เกิดผลเสียในระยะยาวต่อตลาดหุ้นอย่างใหญ่หลวง ถ้าเป็นเช่นนั้นเราควรทำอย่างไร ผมเองอยากจะเสนอเล่นๆ เพราะคิดว่ายังไงเขาก็ไม่เอาด้วยอยู่แล้วว่า แทนที่จะป้องกันไหนๆ คนที่ชอบเล่นเก็งกำไรก็อยากเล่นอยู่แล้ว เราก็ตั้งกระดานซื้อขายหุ้นมาอีกกระดานหนึ่ง อาจจะเรียกว่า Bubble Board หรือ BB คล้ายๆกับที่เรามีตลาดหุ้นหลักที่เรียกว่า SET และตลาดที่เรียกว่า MAI ซึ่งเป็นกระดานของบริษัทขนาดเล็ก โดยตลาด BB จะเป็นตลาดที่รวมของหุ้นที่มีราคาแพงเวอร์ เป็นฟองสบู่ เช่นค่า PE อย่างน้อย 50 หรือ 100 เท่าขึ้นไป ค่า PB 10 หรือ 20 เท่าขึ้นไป มูลค่าหุ้นต้อง 5,000 ล้านบาทขึ้นไป เป็นต้น และเมื่อหุ้นตัวไหนเข้าเกณฑ์นี้ ก็จะถูกถอนออกไปจากตลาดเซ็ตหรือ MAI และไปซื้อขายในกระดานหุ้นฟองสบู่หรือ BB จนกว่าจะหลุดจากเงื่อนไขเหล่านั้น หุ้นในตลาด BB จะแยกออกจากตลาดอื่นแบบเด็ดขาดในแง่ที่ว่ามันจะไม่ถูกคำนวณในดัชนีอะไรทั้งนั้น ดังนั้นมันจะไม่มีผลกระทบด้านที่ไม่ดีอย่างเช่นในปัจจุบันที่ราคาหุ้นสะท้อนเข้าไปอยู่ในดัชนี ที่ทำให้คนเข้าใจผิด นอกจากนั้นตราสารอนุพันธ์ต่างๆที่อิงกับดัชนี เช่น TFEX ก็จะสะท้อนความเป็นจริงมากขึ้น ความผันผวนของดัชนีต่างๆ ก็จะได้รับความน่าเชื่อถือมากขึ้น ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อแยกเป็นกระดานต่างหากแล้ว เราจะออกมาตรการอะไรก็สามารถทำได้ โดยที่มาตรการนั้นจะไม่ใช้บังคับ และไม่กระทบกับหุ้นตัวอื่นในกระดานอื่นที่เป็นตลาดหลักๆ สำหรับนักลงทุนโดยเฉพาะระยะยาว หรือนักลงทุนที่เน้นพื้นฐาน หรือแม้แต่นักเก็งกำไรที่อิงอยู่กับหลักการหรือพื้นฐานต่างๆ ที่ก็มีความสำคัญกับตลาดหุ้นที่มีประสิทธิภาพ สำหรับคนที่ยังไงก็ยังอยากเล่นหุ้นที่ราคาขึ้นลงแรงผันผวนมาก และพร้อมที่จะหมดตัวหรือขาดทุนแบบ 99% ในหุ้นบางตัวได้นั้น ผมเองก็คิดว่าพวกเขาควรจะรู้และตระหนักถึงความเสี่ยงที่จะรับได้ เพราะมิเช่นนั้นก็จะกลายเป็นว่าเขาจะโทษตลาดได้ ดังนั้นผมคิดว่าคนที่จะเข้าไปซื้อขายในตลาด BB ได้ ควรที่จะต้องมีคุณสมบัติที่เหมาะสมและต้องลงทะเบียนด้วย คุณสามารถติดตามบทความเสียงประจำสัปดาห์โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร พร้อมข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนได้ที่ Facebook เวียดนาม Value Investor เว็บไซต์ www.vietnamvi.com และ YouTube ที่ช่อง Vietnam VI ค่ะ